ทำเอาแฟนๆตกใจกันยกใหญ่เมื่อมีข่าวว่าสาวโบว์ เบญจวรรณลบรูปคู่แฟนหนุ่มก๊อต จิรายุเกลี้ยงอินสตาแกรมส่วนตัว หรืออาจจะเป็นการซ่อนรูปคู่หรือเปล่า โดยสาวโบยังโพสต์คลิปตัวเองพร้อมแคปชั่นสุดเด็ด คุณต้องมีอนาคตที่คุณคาดหวังสิ่งต่างๆจะดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะแย่ลง ไม่เพียงแค่นั้นเจ้าตัวยังโพสต์เสียของระบุว่าอะไรคือเสียของ มีสมองแต่ไม่ใช่คิด มีสองมือแต่ไม่ทำงาน มีปากแต่ไม่ใช้พูดเรื่องดี มีหัวใจแต่ไม่ใส่ความดีเข้าไป มีชีวิตปล่อยไปตามยถากรรม จนขณะนี้ยังไม่มีใครทราบสาเหตุที่แน่ชัด หลายคนต่างคาดเดาไปต่างๆนานาว่างอนกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง หรือร้ายแรงถึงขั้นเลิกลากันแล้วหรือเปล่า โดยล่าสุดหนุ่มก๊อตก็ได้โพสต์รูปตัวเองพร้อมแคปชั่น Goodbye Social Media See you soon.